สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ค่ะ ที่ศาลหลักเมืองศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมคณะ ได้เดินทางลงพื้นที่เขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม โดยมีว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคได้แก่นายบุญรัตน์ถึงชัย ว่าที่ผู้สมัครสสเขต1นายชนาวิวัฒน์ทองนรวัฒน์ว่าที่ผู้สมัครสสเขต2นายจำลองบุญชมว่าที่ผู้สมัครสสเขต3นายพรสิทธิ์รักษาทรัพย์ว่าที่ผู้สมัครสสเขต5นายนิธินันทนันภพวรานนท์ว่าที่ผู้สมัครสสเขต6นายสราวุฒิศรีวังว่าที่ผู้สมัครสสเขต7นายเฉลิมชาติทัพพเศรษฐโชติว่าที่ผู้สมัครสสเขต8นายพงเดชเดชกล้าว่าที่ผู้สมัครสสเขต9และนายพันธสัญญาประจำแกนนำกลุ่มราษฎรโค้งชีมูลจังหวัดศรีสะเกษพร้อมแนวร่วมประชาชน ซึ่งบางส่วนเป็นกลุ่มราษฎรกลุ่มปัญหาที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยในจังหวัดศรีสะเกษและเป็นเครือข่ายของกลุ่มขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม หรือขปส.พีมูฟได้แก่กรณีโนนป่ายางอำเภอเมืองศรีสะเกษกรณีโดนอีงอมหนองห้างโนนม่วงอำเภออุทุมพรพิสัยกรณีตำบลเมืองคงตำบลหนองหมีตำบลบัวหุงและตำบลสร้างปีอำเภอราศีสไลยรวมประมาณ 50 คนให้การต้อนรับโดยนายพิธาพร้อมคณะว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคร่วมกันสักการะศาลหลักเมืองแล้วออกมาพบปะมวลชนที่มารอต้อนรับจากนั้นรับหนังสือขอความช่วยเหลือจากตัวแทนราษฎรกลุ่มปัญหาที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวค่ะว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินกรณีต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษทางพรรคต้องการช่วยเหลือให้เต็มที่โดยใช้กลไกคณะกรรมาธิการซึ่งสสของพรรคเป็นประธานและปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานและเหตุโศกนาฏกรรมที่จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งบรรยากาศไม่เหมาะกับการหาเสียงอย่างคึกคัก แต่คาดว่าจะมีโอกาสกลับมาหาเสียงอย่างแน่นอน รวมถึงจะได้พบปะกับว่าที่ผู้สมัครในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่มีความหลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นทนายความผู้ประกอบการ และยังมีในส่วนของผู้ที่ต่อสู้เรื่องที่ดินรวมถึงสิทธิในเรื่องของที่ดินทำกิน โดยหลังจากที่ได้สักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้ว ก็จะเดินทางไปพบปะให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม รวมถึงจะได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนชาวพีมูฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโนนป่ายางหรือว่าหนองหัวหมู เข้าใจว่ามันเป็นที่ดินสาธารณะ ซึ่งพอเป็นที่ดินสาธารณะในฐานะที่ตนเป็นอดีตประธานกรรมาธิการที่ดิน ก็จะเห็นภาพอยู่ ซึ่งที่ดินสาธารณะมีมาตั้งแต่ปี 2487 ซึ่งเป็นกฎหมายที่เก่ากำหนดโดยกระทรวงมหาดไทยในตอนนั้น ซึ่งวิธีที่จะโอนให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาต้องการที่จะมีความมั่นคงในชีวิต หลังจากที่ต้องย้ายมาตอนที่มีการสร้างมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษในพื้นที่ และผู้ว่าราชการจังหวัดในตอนนั้น ได้มีการให้ประชาชนอพยพไปอยู่ในพื้นที่ชุมชนหนองหัวหมู ซึ่งตนมองว่าสามารถทำได้อยู่2ทางคือ 1. ต้องออกพรบใหม่ในการที่จะโอนที่ดินได้ และแนวทางที่2คือต้องเพิกถอนความเป็นที่ดินสาธารณะ ซึ่งต้องใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ตั้งแต่ในอำเภอรวมถึงคนในพื้นที่ เพื่อที่จะให้มีการแจกจ่ายกรรมสิทธิ์ให้กับประชาชน ก็สามารถทำได้อยู่2ทาง และในวันนี้ตนไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมาหาเสียง หรือว่ามาเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครแต่อย่างใด เพราะคิดว่าคงไม่เหมาะสมโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสาน นายพิธายังได้มีกล่าวทิ้งท้ายถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษว่า พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษยังอยู่ในใจของพวกเราเสมอ ซึ่งครั้งที่แล้วทางพรรคเราได้คะแนนเสียงเกือบ 100,000 คะแนน ถึงแม้ว่าจะไม่มีสสเขตในศรีสะเกษแต่ที่ตนได้ลงพื้นที่ในวันนี้ ก็เพื่อมาเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ถือว่าเป็นการซับน้ำตาให้แก่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษจากนั้นค่ะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมคณะ ได้เดินทางไปพบปะให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่ที่ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยเทศบาลเมืองศรีสะเกษภายในหอประชุมอำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งอยู่ห่างจากศาลหลักเมืองประมาณ300 เมตร โดยนายพิธาให้ความสนใจสอบถามสถานการณ์น้ำท่วมและความเป็นอยู่ของประชาชนในศูนย์ พร้อมให้กำลังใจทุกคนที่อยู่ภายใน ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้ประสบภัยร่วมถ่ายรูปด้วยเป็นจำนวนมากค่ะ